วิธีการวันนี้จะมาดูวิธีการเราจะทำการ ghost ข้อมูลจากโน้ตบุ๊กไปสู่ฮาร์ดดิสก์ภายนอก เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ของลูกค้าเนี่ยมีข้อมูลอยู่เยอะมาก แล้วก็ข้อมูลเต็มแล้วทั้งไดรฟ์ C ไดรฟ์ D ไม่สามารถจาก backup จากไดรฟ์ C ไปเก็บในไดรฟ์ D ได้ เราจะเป็นต้อง backup จากตัว C ไปฮาร์ดดิสก์ตัวนอก อุปกรณ์ที่ต้องใช้คือ 1 แผ่น Hiren Boot CD 2 อุปกรณ์ที่เขาเรียกว่า USB to SATA เนี่ย เอา SATA จากภายนอกมาแปลงเป็น USB ใช้ได้ทั้ง IDE ทั้ง SATA ต่อกับโน้ตบุ๊กต่อกับคอมฮาร์ดดิสก์ของ PC เชื่อมต่อโน้ตบุ๊กด้วย USB แล้วก็ตัว supply เนี่ยมันพังแล้ว เราก็ใช้ supply ของตัวคอมพิวเตอร์เป็นหลัก โดยการจ้ำขาเขียวที่เป็นขา4เนี่ยเขียวกับกาว กาวคือสีดำอะไรก็ได้คือจ้ำเข้าไปแล้วก็ใช้สวิตช์จากด้านหน้าเป็นตัว control เริ่มแรกก็คือตั้ง BIOS จากโน้ตบุ๊กให้บูตจาก DVD ก่อน แล้วก็ใส่แผ่น Hiren รอไว้นะ แล้วเราก็เปิด power แหล่งจ่าย power ให้จ่ายไฟเข้ากับฮาร์ดดิสก์เนี่ยพัดลมหมุนละจ่ายไฟมาละก็เปิดเครื่อง เมื่อเราทำการเปิดเครื่องเนี่ย เครื่องจะทำการบูตจากแผ่น Hiren Boot CD ที่เรารอไว้ แผ่น Hiren เนี่ยเราตั้ง BIOS ไว้แล้ว มันเป็น Hiren เวอร์ชัน14 เก่าหน่อยแต่ว่าใช้งานได้ดี จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำการ Ghost Backup จาก DOS Mode ได้เลย แต่ว่าอยากจะให้เห็นภาพโดยการ Backup เป็นโหมด Windows ก่อน เราก็จะบูตเข้า Mini Windows XP ที่เป็น Windows PE นะแล้วกด Enter มันก็จะเห็นภาพเป็นกราฟิกมันจะง่าย ตอนนี้เราก็จะรอบูตนิดนึง เดี๋ยวหลังจากเข้า Windows PE ได้แล้วเนี่ย เราจะทำการดูว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย detect hard disk ที่เป็น USB ภายนอกเรียบร้อยก่อน เราก็จะสั่งให้มัน ghost แต่เครื่องเนี่ยค่อนข้างจะเก่าหน่อย แล้วก็พอร์ต USB ไม่ค่อยดีแล้วมันจะหลวมๆหน่อย เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปลองขยับดูว่ามันติดไหมนี่ก็บูตเข้า Windows มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเช็คทาง Manage ดูอีกทีหนึ่งว่ามันเจอฮาร์ดดิสก์ทั้งสองตัวไหมเข้ามาแล้ว เราทำการเช็คฮาร์ดดิสก์โดยการเข้า My Computer คลิกขวาเลือก Manage เดี๋ยวนะ แต่ว่ามันเจอแล้วล่ะ มันเจอแล้วล่ะ มันขึ้นทางขวาล่างเป็นไอคอนเจอ USB แต่จะเช็คอีกทีนึงนะ คลิกขวาเลือก Manage ปึ๊บทำการดู อ่ะไม่เจอ เดี๋ยวลองเสียบใหม่ดู อ่ะขึ้นละ เราจะสังเกตเห็นดูว่าตอนนี้มันเจอฮาร์ดดิสก์ที่เป็น USB แล้ว เป็นดิสก์ที่โผล่ขึ้นมาอีกก้อนหนึ่ง นะ อันนี้ดิสก์นี้เราก็เป็นไปใช้ backup ข้อมูลก็จะมี3 partition แต่ว่ามีฮาร์ดดิสก์ว่างเหลืออยู่ ไอ้ดิสก์0เนี่ยคือเป็นฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ในเครื่อง ดิสก์1คือตัวนี้ที่อยู่ภายนอกต่อผ่าน USB เข้ามา พอมารู้จักกันแล้วเนี่ย เราจะทำการเรียก Ghost ผ่านโปรแกรม HBCD Menu นะ ตัวนี้ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะ เสร็จแล้วเราก็ เลือกมันจะเขียนว่า Hidden Boot CD นะ เราก็เลือกคำว่าเมนู Backup Ghost 32 กดไปทีนึง แล้วก็ตอบ yes นะ ปกติถ้าเกิดเราโปรแล้วเนี่ย เราไม่ต้องใช้กราฟิกก็ได้ เราก็เลือก ให้มัน Ghost ผ่าน DOS ไปเลยก็ได้ แต่ว่าอันนี้จะเห็นภาพมันจะง่ายกว่า มาถึงเราก็เลือกคำว่า local partition นะ to image เหตุที่ต้องเป็น partition เพราะเราจะ backup เฉพาะ drive C ที่เป็น Windows ที่มีข้อมูลของเขาเนี่ย ไปเก็บไว้จากฮาร์ดดิสก์ตัวนอก แต่ส่วน drive D เนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่ได้ลบ เราจะไม่ได้ format เราก็ไม่ต้องยุ่ง แล้วกด to image กด enter ตึ้ง เราก็เลือกฮาร์ดดิสก์ตัวที่1 disk 1 ก็คือฮาร์ดดิสก์ในเครื่อง นะ กด enter เข้าไป มันจะชื่อว่า win win ก็คือ Windows ที่เราจะ backup นะ แล้วก็กดคลิกทีหนึ่งให้เกิดแถบสีที่ drive C แล้วก็กดโอเค เราก็จะเลือก backup ในลูกที่2ก็คือ2เนี่ย ลูกที่2 เราจะเลือก backup ในไอ้ partition นี้ 2.3 นะผมเขียนเอาไว้เป็น data tfs ก็เลือกอันนี้ นะ เราก็ตั้งชื่อ ว่าเป็น win o 7นะ ใส่7 2ตัวจะได้ไม่ซ้ำกับตัวอื่นนะ แล้วกด save แล้วชื่อนี้เราแต่จะตั้งอะไรก็ได้ save เสร็จแล้วตรงเนี้ยมันถามว่าจะให้บีบอัดไหมเหมือน zip อะถ้าเราตอบ no คือไม่บีบเลย ถ้าเป็น fast ก็คือมันจะเป็นแบบว่าบีบแบบเร็ว ถ้าเป็น high เนี่ยไฟล์มันจะเล็กแต่มันจะบีบนาน เราจะรักษาเวลาโดยการใช้คำว่า fast คือให้มันเร็ว แต่ถ้าเกิดบางคน มีเวลาเหลือก็กดเป็น high ก็ได้นะ มันก็จะได้ก้อนเล็กๆหน่อย แต่อันนี้ผมประหยัดเวลาก็เลือกคำว่าให้มันเร็วให้เรียกมัน fast ก็ตอบ yes อ่ะ ต่อไปมันจะทำการบีบ Windows partition ทั้งก้อนเลยที่เป็น Drive C เนี่ยจากตัวโน้ตบุ๊กเนี่ย ไปเก็บในฮาร์ดดิสก์ตัวนอก เราก็จะรอจนกว่ามันจะครบ 100%แล้วก็มันจะขึ้นมาให้เรากด restart แล้วก็ restart ก็จะได้เป็นไฟล์ image มาก้อนหนึ่ง อันนี้คือมันจะปลอดภัยเวลา backup เดี๋ยวพอเรา backup เสร็จปุ๊บ เราก็จะลง format ลง Windows ใหม่เลย แล้วเราก็ค่อยๆมาดูว่าข้อมูลที่เรา backup เนี่ยมันถี่ถ้วนไหม ถ้าไม่ถี่ถ้วนปุ๊บ อย่างน้อยเรายังมี image ที่เก็บเอาไว้เนี่ย เราใช้โปรแกรม Ghost Explorer เข้ามาดึงไฟล์ออกมาจากที่เขาต้องการออกมาได้ ดีกว่า format ไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันหายหมด ขั้นตอนเนี้ยคือมันก็จะ Backup ไป 40 กิกเนี่ย มันก็จะบอกว่าเนี่ยมีทั้งหมด 40 กิก ใช้เวลาทั้งหมด 30 นาทีอะไรเงี้ย ก็มันจะมีบอกเวลาใช้ไปแล้วกี่นาที ใช้เวลาทั้งหมดกี่นาที แล้วก็จำนวนเมกทั้งหมดมีเท่าไหร่ เราก็รอจนกว่าจะครบ 100% แล้วก็ restart จบ อันนี้คือวิธีการ ghost จากโน้ตบุ๊กที่ความจุไม่พอแล้ว ปกติก็ ghost C ไป D ก็ไม่ต้องใช้ตัวพ่วงข้างนอก แต่อันนี้คือ D เนี่ยมันไม่พอแล้ว ได D มันเต็ม ได C มันใหญ่กว่าได D เราก็ต้อง ghost ได C ไปเก็บในฮาร์ดดิสก์อีกลูกหนึ่งที่อยู่ข้างนอกนะ ก็ ghost จากฮาร์ดดิสก์ที่อยู่เครื่องเนี้ย ไปเก็บในนี้นะ เพื่อความปลอดภัย ก็ ใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไร ก็ถ้าใครไม่รู้ก็ถือว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมนะ มันสามารถที่จะ ghost ผ่านสาย USB ที่เป็นถูกแปลงเป็น SATA เป็น USB มาเสียบกับคอม เพื่อเอาข้อมูล partition จากนี้มาเก็บในนี้ได้นะอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆเป็นทางลัด แล้วก็หม้อแปลงเราก็สามารถ adapt เป็นหม้อแปลงคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะ มันจะได้จ่ายไฟให้ดีหน่อยฮาร์ดดิสก์มันจะได้ไม่พัง นะแค่นี้นี่คลิปสั้นๆ